อ่ะทายถูกไหมครับว่าผมสั่งอะไรมา อ่ะ สงสัยต้อง หงายหลังลงไปเนอะ หงายหลังลงไป หรือว่าเปิดท่าตรง
ยังไม่รู้คิดถึงว่า
น่าจะหงายหลังหงายหลังหงายหลังลงไป
ไงแล้ว
เออค่อยๆพยุงเอาไว้ดีระวังลงทีเดียว อ่ะ เนี่ยก็มาลื้อดูว่าของข้างในเป็นอะไรนะครับ
ไกลไกลแล้ว
อืม
วัน
ค่อนข้างแพ็คมาดีเลยนะผมว่านะ อืม ตอนนี้ทายถูกหรือเปล่าครับว่ามันคืออะไร โอ้โห สองกองใหญ่ๆเลยนะ อืม อืม เป็นภูเขากันเลยทีเดียวเชียว
ล้วนนะลูกร่วงแล้วล้วน
อ่ะ อันนี้ก็น่าจะเป็นกองสุดท้ายสำหรับ ด้านนี้เนาะ เดี๋ยวก็จะหยิบขึ้นมาเลย อืมอ่ะโอเคครับ น้ำหนักน่าจะประมาณสองกิโลกว่า สองกิโลกว่าได้ครับ อ่ะแกะเลยครับแกะเลย ก็ทางร้านเขาก็ห่อมาอย่างดีนะผมว่านะ แต่ที่สำคัญตอนนี้ร้อนครับเหงื่อแตกเลย อ่าออกมาแล้วครับชั้นที่หนึ่ง แกะนานหน่อยนะครับเพราะว่าสินค้าชิ้นนี้ราคา สามหมื่น ต้องระมัดระวังด้วย อืมก็
ก็อย่างว่านี้จริงหรอ
ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับ ของราคาสูงแบบนี้มันต้อง ถ่ายทุกขั้นตอนอ่ะเผื่อบางทีมีอะไรแตกร้าวเราได้ส่งเคลมได้เนอะ โอเคครับหลุดออกมาแล้ว เหลือแต่ชั้นสุดท้าย
โอ้ยอย่านะ ยก
พี่ชายว่าหนักอยู่นะ
ต้องถือไป
อ่ะ
จับไว้ก่อน
อ่ะ อืม อืม อ่ะโอเค อืม ตอนนี้ก็เหลือแต่แกะ ที่เป็นกระดาษแข็งเนอะ อืม อ่ะ ก็เป็น ด้านหลังนะ ส่วนอันนี้ ก็ น่าจะเป็นบริเวณด้านหน้า ของ ป้ายเนาะ
ต้องมีคน
ป้ายดวงวิญญาณ
ต้องคนเด็ก
อ่ะ
ต้องเปิดไว้ด้วย
โอ้โห โอ้โห
ส่ง
ทุลักทุเลหน่อยอ่ะ อืม อ่ะโอเค อ่ะ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวให้พี่ชายอุ้มขึ้นมาให้ดู ว่าขนาดใหญ่ขนาดไหนนะ อ่ะประมาณนี้ ประมาณนี้แล้วกัน เออ ก็ความสูงทั้งหมดหกสิบเอ็ดเซนถึงหกสิบสองเซนเนาะ ความกว้างเท่าไหร่แล้ววันนั้นสี่สิบสองอ่าความกว้างสี่สิบสองเซนแล้วก็ ความหนาน่าจะเก้าเซน น้ำหนักก็แน่นอนครับน่าจะสองถึงสามกิโลได้ แกะเป็นไม้สักทองนะ ก็ตามความฝันผมเลย เอาเดี๋ยวให้พี่ชายตั้งไว้ก่อนเดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง ให้พี่ชายแกตั้งก่อนเพราะว่าแกหนักนะ
มาดู
อืม อืม ป้ายดวงวิญญาณเนาะ ขนาดใหญ่เลย ตอนแรกผมก็กะจะเอาอันเล็กๆเนี่ยครับ แต่ว่าในความฝันเนี่ยเหมือนว่าพ่อจูงมือผมไปเนาะ พาผมไปเลือกป้ายดวงวิญญาณนี่แหละ ก็เป็นแบบนี้เลย แต่ว่าตอนมันเหมือนเป็นสุสานป้ายวิญญาณเลยจำนวนมากเลย ตอนแรกพ่อแกจะเป็นคนชอบสีแดงเนาะ แต่ว่าแปลกครั้งนี้ก็คือ แกยื่นส่งมาให้ผมอะเป็นสีดำทองแบบนี้เลย พอเอามาอุ้มเนาะ จากอันเล็กๆอะ อันเล็กๆรู้สึกว่าทางร้านจะทำอยู่ประมาณ ห้าหกพัน พอมันเป็นไม้สักทองนะ งานฝีมือด้วย แต่ทีนี้พออุ้มไปอุ้มมา พอผมมาถือดู ผมว่าเอ้ย มันไม่ใช่อันเล็กนี่ กลายเป็นอันใหญ่แบบนี้เลย ตามในฝันเลย ผมก็เลยว่าเอ้ย ถ้าอย่างนั้นก็ลอง search หาใน Google นะ ก็เจอเป็นร้านนี้แหละครับ รับทำอยู่ คุยไปคุยมาก็ได้มาในราคาเนี่ยครับ สามหมื่น ก็มีทั้งชื่อจีน ชื่อไทย แล้วก็ชาตะมรณะอะไรอย่างนี้นะ เดี๋ยวผมจะให้เข้าไปดูใกล้ๆ ผมว่าเป็นงานละเอียดสวยดีนะ ค่อนข้างสมกับราคาที่ทำอ่ะ เออ และที่สำคัญผมบอกแล้วว่ามันเป็นไม้สักทองนะ ใหญ่ครับใหญ่ ตามอักษรมงคล แต่ผมก็ไม่รู้หรอก ช่างเขาก็ present ให้ผม แต่เอาเป็นว่าตรงตามความฝันนะ ก็เสร็จไปแล้วสำหรับอย่างที่หนึ่ง อ่า ตอนนี้ก็เหลือขั้นต่อไปอีกนะ ในการซ่อมเรือแล้วก็ตั้งใจทำมาหากินดูแลแม่ที่เหลืออยู่ครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ สวัสดีครับ